สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งกับ PhumzaGhoul นะครับผมหรือเฮดแซนนั่นเองครับผมหรือแซนเกมเมอร์ก็ได้จะเรียกกันเลยก็ได้ตามที่สะดวกนะครับ แม่ผมไปเห็นยอด sub ในอะไรนะช่องผมที่ผมถึงกับรีบมาถ่ายคลิปเลยนะครับแม่นี่จะเป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วก็ตาม อ่านี่มันช่าง ตื้อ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  ตื้อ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  มันช่าง แหลกจริงๆแหลกจริงๆนะครับปิด shader เลยครับ ตื้อตื้อ ตื้อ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  ครับ โอ้ยแทบไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ frame rate นี่ไม่รู้เป็นไรนะครับผมรู้สึกเหมือนตกตกพวกเลยอ่ะ วันนี้ผมเรามาเล่น หนึ่งจุดแปด ครับผม Minecraft หนึ่งจุดแปด นะผมเพราะว่าด้วยเหตุที่ว่า หนึ่งจุดเก้า กับ หนึ่งจุดสิบ ผมมีปัญหานะครับ เราก็ ผมเคยแอบอ่านมาก่อนหน้านี้ครับผมแล้วเดินมาหาบ้านตัวเองไม่เจอนะ เลยกำลังบินหาอยู่ครับผม game mode ศูนย์นะครับ เราก็มารีบกันเลยดีกว่าผมรีบสร้างบ้านกันนะครับ เวลานะครับจะรีบสร้างบ้านให้เร็วนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ โอเคครับ แน่รู้สึกตัดรู้สึกตัดได้ลื่นขึ้นนะผมหลังจากที่ไปลองตัดใน หนึ่งจุดเก้า ถึง หนึ่งจุดสิบ มาแล้ว ความแหลกของ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสิบ นี้บอกได้เลยว่าได้โล่นะครับ เห็นแหลกอย่างนี้นะครับผม หนึ่งจุดสิบ นี่แหลกกว่าเยอะนะครับ เราจะไปตั้งรกรากกันตรงโน้นนะรีบไปเลยแล้วกัน ก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี อันทศกัณฐ์ ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีเดอ เพลงทศกัณฐ์นะครับผมลองไปฟังกันได้ครับให้เครดิตไว้เลย ผมขอขอบคุณสำหรับคนที่มา subscribe ช่องผมมากนะครับแล้วก็ จะขอบคุณเพิ่มนะผมถ้าหากช่วยไปให้เพื่อนๆมาช่วยกันกด subscribe นะครับ ถ้าผมได้อะไรนะร้อย subscribe นะผมผมมีรางวัลให้ทุกคนนะครับ โอเคครับเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ อาจจะดูแหลกๆนิดๆหน่อยๆนะครับไม่นิดๆหน่อยๆเลยแม่งแหลกชิบหายเลยแหละ อ้าวเฮ้ยทำไมผมกระเด็นมายันนี่เลยล่ะ โอเคครับผมเราก็จะ ไปเรื่อยๆครับผมไม่อะไรมากครับแต่รู้สึกเหมือน นี่กูเล่น แบบอะไรนะ แบบเสริมป่ะที่มันแบบ ที่มันกินพื้นที่เยอะๆผมแบบภูเขาแม่งใหญ่มหาใหญ่ผมแบบพื้นที่กว้างก็กว้างชิบหายนะครับ อืมเราจะมาตั้งรกรากกันข้างบนนี้ครับเดี๋ยวเราขอไปหาที่สร้างบ้านก่อน และก่อนจะทำอะไรอย่างอื่น เอ็ม อี ขอเกมรูก่อนนะครับ คือไม่เกมรูนี่ผมเงื่อม โอเคครับผม โดยเราจะมาตั้งรกรากกันตรงนี้นะครับมีวัวให้ผมหนึ่งตัว ค่อนข้างดีครับผมถือว่าค่อนข้างหน้าตาดีนะครับที่มีวัวให้เราหนึ่งตัวครับผม เราก็อย่ารอช้านะครับ อย่ารอช้าครับมีให้สองตัว สามตัว Triple kill four kill kill โอ้โหเฮ้ยวัววิ่งทีนี่แหลกชิบหาย เอาแบบได้หนังมาเยอะนะ ถ้าผมเก็บเก็บพวกมันไว้บ้างก็น่าจะดีนะไว้แบบผสมพันธุ์อย่างเงี้ย แถวนี้ก็ยังเหลืออาหารแค่อย่างเดียวผมคือวัวนะครับ ดูท่าว่าเราคงต้องทำเครื่องนุ่งห่มกันสักหน่อยครับผมไม่งั้นอากาศคงจะหนาวกินพวกเราตายนะครับ เครื่องนุ่งห่มที่ไม่อุ่นเราก็คือหมวก <laughs> ทำหมวกมาเนี่ยนะ ตอนนี้ผมเราก็มาสร้างกระต๊อบกันเลยดีกว่านะครับ เอาแค่ให้มันรอดในคืนนี้ครับ หนึ่งคืนนะแสนโหดร้ายนะครับ โอ้ไม้หมดเวรกรรมแล้วไง ไม่ได้ตัดมาซะด้วยเวรแล้วเวรแล้ว ต้องรีบไปตัดไม้เพิ่มนะถ้าไม่ตัดไม้เพิ่มนี่ชิบหายแน่นอนครับ ประกอบกับตอนนี้เราไม่มีหินนะครับ ซวยหนักกว่าเดิมอีก โจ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  Smoke weed every day โจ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  โอเคนะครับเราก็จะรีบทำการสร้างบ้านให้เร็วนะครับแล้วก็ทำฟาร์มอะไรนิดหน่อยนะ น่าจะหมดแล้ว ไถไปสักสองสามต้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่เราไม่รอดแน่นอนครับชีวิตเรา โอเคนะครับบอกได้เลยว่า ตัดต้นไม้แต่ละครั้งนี่ฆ่าผมเถอะนะครับ โอเคครับรีบไปครับรีบขึ้นนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวผม เราไม่ได้กินอะไรสักหน่อยนี่ แต่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสองสองสอง เรื่องทำทางออก อย่าไปคิดทีหลังนะ ไม่ไหวจริง เออไม่สิจะมาทำไมลูก โอเคนะครับทำด่วน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นั่นไงแล้วโอเคครับเอาดินมาเนี่ยครับผม ขึ้นนะ โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคอยู่มั้งโอเคอยู่พี่ โอ้ยต้องการไม้เพิ่ม วันนี้ต้นไม้ น้ำมัน โอ้ยน้ำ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  โอ้ยตัดไม้ทำไมป่ะ นี่เพราะเรามีชุดนะผมจะช่วยเราได้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าได้ชุดเหล็กหรือชุดเพชรเมื่อไหร่ผมเราจะเข้าขั้นกึ่งมาตัดทันทีนะครับ โอเคครับรีบขึ้นดีกว่าอย่ามาไม่งั้นตายหาแน่นอน เราต้องอย่าบ่นมากนะไม่งั้นตายหา มาแล้วผมมันมาแล้วเวนแล้ว เออออกไปนี้ล่ะ จะออกไปบุกตัวตัวเลยไหม เสือทางนี้ไหม เอ้ย ต้องขอทิ้ง อุปกรณ์ทุกอย่างจำเป็นธนูไม่จำเป็นนะครับ โอเคได้แล้ว โอเคต้องหาน้ำน้ำจะน้ำไหน มีเหล็กโว้ย นี่เป็นช่วงเวลาที่นับได้ว่าลำบากมากนะครับผม บอกได้เลยว่าลำบากสุดๆอาจจะไม่ค่อยได้เสียงผมนิดนึงนะครับผม คือผมค่อนข้างพูดเบาผมในเวลาอากาศหนาวๆนะผมจะเป็นคนค่อนข้างพูดเบานะ โอ้ยแต่มันหนาวจริงนะเนี่ยอ๋อ ไหวอะ ไม่มีอาหารให้ผมเลย เดี๋ยวผมหิวตายแน่เลย อาหารที่มีก็ไม่เพียงพอนะ ถ้าไม่ตัดต้นไม้เพิ่มสักสองสามต้นนี่ สวยแน่นอนครับ เอ๊ะ มาแล้วก็ ลงลงลงดิ่งดิ่งสุดท้าย มาที่กรุงลงกาเฮ้ย โอเคเร็ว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  จะมาก็เลยโอ้นั่นไง โอ้ ปากแล้ว แปลกแปลกแดกแปลกแดกโอ้ย โอ้ยขี้เกียจวิ่งตามหาบ้านนั่นแหละที่ผมกลัว เออผมมีพอทำกล่องข้าวเปล่าวะ มีครบนะ โอ้ย เหี้ยเฉียดเฉียดเลยโว้ย จุดไฟอุ่นอ่าอุ่นขึ้นเยอะเลย เอาละปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ได้แล้ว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  โอเคขออาหารกิน หันไม้ครับผมเป็นสิ่งที่ยังชีพเราได้นะตอนนี้นะฮะแล้วก็ต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย กูเบิร์ส สำรองไว้ ต้นกูเบิร์สก็น่าจะให้พอสมควรนะ จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับผมเราจะไม่สามารถขึ้นไปจากตรงนี้ได้เลยกันทีเดียวนะ โอ้ นี่คงเป็นอะไรที่ work ที่สุดนะ หนึ่งจุดแปดแล้วผมมีเลื่อนได้ไม่ได้ไม่ค่อยดีนะ โอเคแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้ว รีบไปรีบไปโอ้ยไม่งั้นตายแน่นอนเลย อย่าอย่าสงสัยนี่ผมตะคอกเสียงขึ้นมาผมคือแบบเออ ผมกลัวผู้ชมจะไม่ได้ยินนะครับแต่อยู่ใกล้ไมค์ขนาดนี้ก็น่าจะได้ยินกันบ้างล่ะ โอ้ยหนาวมากเลย โอ้ยรีบไปดีกว่า โอ้สวยสวยชิบหายชิบเป็ดไอ้หนูโอ้เวยเลย ได้ส่งข้อความกูรู้แล้วเว้ยกูดูคลิปมึงแล้วโอ้ยไม่มีเสียงกูเลยเวนเวน เวนอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู โอเคโอเค โอเคครับวางบอกไว้หน้านี่แหละ โอ้สวยที่สุดเลย บ้าเอ้ย โอ้ย ผมว่าไม่ไหวนะมีแบบนี้เนี่ย โอเคครับน่าจะได้แล้ว เอ้ยไม่ไหวจริงครับไม่ไหวเคลียร์เลย ตุ่เฟิร์นออกไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นถ่านกันอยู่นะเราจะรีบมุ่งหน้าไปเอาถ่านนะ แต่ก่อนหน้านั้นนะ เตรียมตัวครับ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ออกไปต้องเจอศึกหนักแน่นอน เจอแล้วครับเราเจอ skeleton ที่กำลังโดนเผานะ ตัวหนึ่งแล้วก็ creeper เฮ้ย creeper อะ creeper creeper อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดหลบทันวุ้ย ลงอยู่ที่นี่สิฮะ โอเคครับ ซอมบี้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะโอเค โอ้ย ค่อนข้างเป็นการสุ่มที่ค่อนข้างไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ นี่เป็นก้าวแรกและก้าวเล็กๆที่บัดซบสำหรับผมมากนะมันคงจะเป็นทางน้ำคือ มาแล้วก็เลี้ยวเจอแล้ว ผมเจอถ่านหินอยู่แถวๆนี้นะครับ ตอนแรกว่าก็กะว่าจะรีบมาเก็บอยู่หรอก แล้วก็มีอันนี้ครับแท่งไม้อยู่อันหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยเย่ เออรีบไป รีบไปรีบไปโอเคโอเค โอเคโอเค นั่นวัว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  ถ้าผมฆ่าแล้วก็ได้ของมาแล้วก็ เฮ้ยเอ้ยคงจะดีไม่น้อยเลย ของระดับหนังมาเท่าที่พอแต่ฉันจะทำ อะไรสักอย่างโอเค โอ้หนังให้มาสองนะครับต้องการวัวสักตัว โอ้แม่ผมขึ้นมาแล้วนะสิ ดูท่าว่าคลิปเราก็น่าจะใกล้จบกันแล้วนะครับเหลือแค่ห้านาทีครับผม
ข้าวขึ้นมากินบนห้องนอนเลยเหรอภูมิ ฮะ
ฮะ
ภูมิเอาข้าวขึ้นมากินบนห้องนอนเลยเหรอลูก ภูมินี่แหมฮะ
ดูท่าว่าเราจะเจอคนอัดคนขัดคลิป
แย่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 นะลูกนะ ไม่ไม่ถูกต้องเลย
ผมอัดคลิปชูวะโต ขอบคุณ
อ่าอันนี้เอาออกไปไว้ที่ถาดหน้าห้องด้วยครับ
ครับแป๊บหนึ่งครับโอ้ย
นี่สายนี่ใช้ไม่ได้นะลูกนะ ห้องนอนนะครับไม่ใช่ห้องอาหาร มีการเข้าใจอะไรผิดกันใหญ่ บ้านเรา
ไอ้โถ่เอ้ย เกียถ่ายคลิปใหม่แล้วนะ โอเคครับผม รู้สึกว่าไม้จะไม่พออีกแล้ว พอครั้งก่อนที่เราตัดไม้มาผมดันเอาไปทำ
อะไร
โต๊ะคราฟเกลี้ยงเลย ดีมากครับหยิบไปดีกว่า ต้นไม้ที่ตัดเมื่อวานได้ ได้นิดเดียวโอเคตัดต่อ เฮ้ย เอ้ยชีวิตตอนเริ่มใหม่นี้ไม่ค่อย work เอาซะเลย นี่ไงกระดูก skeleton ค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับการทำ crossbone นะครับ Crossbones ก็คือที่อยู่ในกัปตันอเมริกาปะทะไอรอนแมนภาคสองเอ้ยไม่ใช่ละ ไม่เกี่ยวกันเลยนะ Crossbones เป็นตัวละครก็จริงนะแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับ Minecraft นะ โอเค ได้มาเท่านี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ โอ้ยขี้เกียจทำไม้จังเลย เรียบร้อย เผา โอเคครับผมตอนนี้ก็เผาได้ที่แล้วนะครับ น่าจะได้ที่แล้วมามา เงียบเย่ได้ไม่เงียวนะครับ จอบหินแต่มีคำถามก็คือ นั่นครับโอ้ต้องวิ่งไกลเลยเนี่ย กระโดดไปแล้วกันนะดึงดึงหยองหยองหยอง เฮ้ย โอ้ย เจ็บ โอเคเรียบร้อย มา crossbone มา ซิด crossbone โอเค ความรวดเร็ว โอเคไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งนะ นี่เป็นกิจการทำฟาร์มที่ดีนะ แต่เป็นฟาร์มที่ไม่ค่อย สุจริตเท่าไหร่นะ ได้มาแล้ว ที่เหลือก็แค่ปล่อยมันโตตามกาลเวลานะครับปักทอชไว้ด้วยจะได้มีแสงไฟไว้เป็นอาหารนะครับ พืชจะสังเคราะห์แสงนะครับผมด้วยการเวลามีแสงแต่ถ้าเวลากลางคืนไม่มีแสงครับผมมันจะดูดออกซิเจนนะครับไม่ควรปลูกไว้ในห้องนะครับผม ไม่งั้นจะแย่งออกซิเจนเรานะครับ นี่บางคนที่ดูคลิปอยู่อาจจะคิดนะนี่กูศาสตร์หลุดวิทยาศาสตร์มาดูคลิปมึงมึงยังศาสตร์สอนวิทยาศาสตร์กูเพิ่มอีกบอกตามตรงครับผมไม่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์เลย โอเค ก็เข้าใจไว้นิดนึงก็ดีครับผม
แม่ใครว่ามุกมา
โอเคครับได้สเต็กมาเจ็ดแล้วนะครับ เสียงของก็ข้างดังนะครับ โอเคครับผมก้าวแรกและก้าวเล็กๆในชีวิตกูก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าวันนี้มีชุดแค่นี้ชุดแค่นี้โอ้ชุดแค่นี้ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปแล้วลงวันนี้นะครับผม You have a bad time.